เป็นนางเอกไม่ใช่หรอกนางเอกสาว
เออนี่พอละตรงนี้
แค่นั้นพอ พอแล้ว ยังแต่มันจะชอบ
มา ไปแขนนี่ข้างนู้น
มันไม่ยอมถอดชุดนั้นเลย
ข้างนี้
จะเป็นตุ๊ดเหรอเสียงน้อย
ไม่ใช่ตูนหรอก
ฮะ
นางเอก
เป็นนางเอก
นางเอก
ดู
ยายดูไอ้โพสท่า เอาเสื้อผูกเสื้อขึ้นหน่อยไม่เห็นกางเกงคืบ
มานี่มานี่เอาเสื้อ
มานี่ให้แม่โจ้เอาเสื้อขึ้นก่อนเร็วๆ
อุ้ยนั่งหวานเลยอะดูดิเอ้ยอมยิ้มด้วยอะเอ้ย
ตีน้อยทำสิ โตขึ้นดีอย่างนี้นะ
จะดีจะดิ้งกับยายทำหน้าทำตาแบบอุ้ยดูดิ
นะโตขึ้นอย่างนี้ไม่ได้นะตี โตขึ้นมาจะ
สอน
ทำดิ
เฮ้ยอาหารหมา
ยายแววมันออกตั้งแต่เด็ก
อย่านะอย่าเป็นนะ
สวัสดีก่อนค่ะสวัสดี
ๆสวัสดีค่ะบอกเลยสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook
นะทำนะ
ไอ้แป๊วกันดิ
เขาชอบ เขาพูดค่ะเขาชอบค่ะค่ะอยู่เรื่อย
ค่ะ
อย่านะตีน้อย
เขาไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงนะเขาอยากเป็นนางเอกยาย
ไข่โผล่นางเอกอะมีไข่
อย่ามันสกปรก
อ้าว ไม่ดู
แม่มาแล้ว
อุ้ย
ทำไงเป็น
โตขึ้นเป็นงี้ไม่ได้นะบอกให้
เปลี่ยนชุดเดิมชุดเดิมอยู่ไหน
แม่มาแล้ว นุ้ยมาดิ
ชุดเดิมมันอยู่ไหน
ดูมัน ชุดอยู่ไหน
ชุดเดิมอะ เร็วๆอะไรเนี่ย
ประตูโผล่เลย
มาเร็ว
อะไรอ่ะ
เลย
ฮะ
บ้อง
เคยทอดไข่แล้ว
บ้
เอ
เว้ย
อง้
ย
บ้อง
คิว ไปถอดเสื้อผ้า